สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมเป็น cast เกม Attack on Titan Brave Order อีกเช่นเคยผมนะ ครั้งนี้เราจะมาเปิดกาชาใหม่ที่เพิ่งมาวันนี้เลยผมนะ คือกาชาฮันจีกับทีม Levi นั่นเองครับผมนะ ซึ่งก็มาครบทุกคนเลยนะทีม Levi ยกเว้นตัว Levi นี่ทีม Levi ไม่ใช่ตัว Levi โอเค <laughs> ก็จะมีตัวใหม่มากมายที่เพิ่งมาในเกมนี้ครับผมนะ ส่วนฮันจีมีอยู่แล้วฮันจีอ่ะมันเคยมีตัวธรรมดาอยู่แล้ว แต่รอบนี้คือมาเป็นตัวระดับสูงเลยครับผมนะ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกมาก เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความแปลกของฮันจีผมนะว่าแปลกยังไง แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจครับผมนะ แต่ว่าถ้าให้แนะนำคนที่เพิ่งเล่นนะ ที่แบบว่าเพิ่งมาเลย เดี๋ยวจะถามว่าจะเปิดกาชาใหม่นี่เลยดีไหม ผมก็แนะนำว่าไปเปิดหารีวายก่อนเถอะ <laughs> นะ ในกาชาอื่นที่มันมีรีวายให้เปิดอะเพราะอะไร เพราะว่ารีวายเป็นละครที่เก่งที่สุดในเกมณตอนนี้อยู่ดีครับผมนะ ด้วยความที่มันเป็นตัวที่ทำ damage ได้สูงที่สุดในเกมยังไงมันก็ดีที่สุดครับผมนะ ถ้าเกิดว่าใครเป็นมือใหม่แนะนำให้เปิดหารีวายให้ได้แล้วค่อยว่ากัน <laughs> แต่ว่าตัวในนี้ก็ใช่ว่าจะไม่ดีนะ ข้อเสียก็คือมันไม่ใช่ตัวที่มี background เป็นสีอย่างที่ผมบอกไปใน part ที่แล้วมาผมนะว่าตัวที่เก่งอ่ะมันจะมี background สีชมพูหรือไม่ก็สีทอง ถ้าเก่งสุดก็สีทองอะไรแบบนี้ ซึ่งรีวายมันมี background สีทองไง แล้วมีกษัตริย์ด้วยเนี่ย ตอนนี้คือตัวที่มี background สีทองจะมีรีวายเออร์วินฮิสตอเรีย นอกนั้นก็ยังสีม่วงอยู่ครับผมนะก็แนะนำหารีวายตัวนี้ให้ได้ผมนะ หาได้ปุ๊บท่านก็จะสบายอยู่ ก็อาจจะเปราะแต่ว่า damage แรงแน่นอนสบายใน PVP แล้วก็ในด่านธรรมดาหลายอันมาก แต่ว่าเรามาพูดถึงกาชาใหม่ครับผมนะ ก็จะมีอะไรบ้างมาดูกันก็จะมีฮันจิครับผมนะ ที่ผมบอกว่าทำไมฮันจิถึงมีอะไรแปลกๆ เพราะว่า background คุณเธอเป็นสีขาว ซึ่งมันไม่เคยมีในเกมมาก่อน ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า background สีขาวมันหมายความยังไง มันเก่งกว่าสีทองหรือไง <laughs> มันจะมีแต่สีชมพูสีทองตอนแรกใช่ไหมสีขาวไม่เคยมีฮันจิเพิ่งจะมี background สีขาว ถ้าให้ผมติ๊กตามมันจะเก่งกว่าสีทองหรือมั้งถ้าให้เดา <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าด้วยตัวคุณเธอนี่ส่วนใหญ่แล้วเป็น skill สาย support นะผมนะ มีทั้ง heal มีทั้งเพิ่ม defense หรืออะไร buff ให้เพื่อนอะไรแบบนี้ผมนะ แล้วก็แน่นอน skill ไม้ตายมี damage บ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเน้น heal แล้วก็ buff ซึ่ง skill heal ของเธอรู้สึกจะมากกว่าฮิสตอเรียสิ มากกว่าตัวสีทองแรกที่ผมมีฮิสตอเรียสิคริสต้า มากกว่านั้นอีก ดังนั้นนี่จะเป็น Ultimate Support ที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้ถ้าให้เดา แต่ผมบอกไปผมนะเกมนี้ผมยังเล่นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นมุดไป ดังนั้นความสามารถอะไรนี่ไม่ได้รู้ 100% <laughs> แต่พอจะเล่าได้ นะเอรูโดนี่ก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ธรรมดาเลยผมนะมีเด่นก็คือ skill support ที่สามารถเพิ่ม AG ให้เพื่อนได้ผมนะเพิ่มความเร็วการพลิ้วจะหลบได้อะไรแบบนี้ ซึ่งในสถานการณ์บางอย่างก็อาจจะเป็นต้องใช้นะบางทีพวกมอนแม่งตีโหดไททันตีโหดเงี้ย ก็อาจจะ buff เพิ่ม AG อาจจะหลบได้อาจจะนะหรือไม่ก็จะโดนตบเหมือนเดิม <laughs> กุนเทอร์นี่เป็นตัว support ผมนะซึ่งมี background สีชมพูผมบอกไปเห็นไหมแล้วก็ความสามารถค่อนข้างจะดีนะเป็น support ที่เพิ่มโจมตีซึ่งคริสตาใน กาชาแอนนี่ก็เป็น support เพิ่มโจมตีเหมือนกันแรงกว่านี้ด้วยแต่ผมไม่ได้ไงดังนั้นอาจจะมาหวังกุนเทอร์แทน <laughs> แล้วก็ตัวนี้ผมนะชื่ออะไรนะลืม มันชื่อ โบเซโดโอลูโอโอลูโอโอเคโอลูโออ่านภาษาญี่ปุ่นเนาะ มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ DPS สูงของผมนะทุก skill ทั้ง3อันเป็น skill สายโจมตีแบบเป้าหมายเดียวหมด skill ถ้าไม่ตายคล้ายรีวายเลยนะแต่ว่าจะไม่แรงเท่า แต่ว่าไม่มี background อีกเช่นเคยผมนะดังนั้นก็คิดได้ดีแต่ว่าค่อนข้างจะแรงอยู่นะ เป็นตัวที่ DPS ดีเหมาะกับ PVP เพราะว่ามัน3 skill มันตีเดียวหมดดังนั้น damage มันจะแรง เพราะหลายคนมันจะมี skill ตีเดี่ยวตีคู่ใช่ไหมนี่ตีเดี่ยวหมดเลยทั้ง3 skill แรงมาก เปตานี่กึ่ง support นะผมนะก็มี support แล้วก็ skill ตีเหมือนกัน แล้วก็มีที่ skill ไม้ตายคือเพิ่มโจมตี ไอ้ buff เพิ่มอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเพิ่มโจมตีหรือเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะผมนะ ที่สนใจหลักๆของกาชานี้ผมก็มีฮันจิแล้วก็กุนเตอร์แล้วก็เพตาผมนะ สนใจสาวๆแล้วก็สนใจตัว support นอกนั้นเฉยๆ <laughs> ผมมีตอนนี้11เพชรแดงเราจะมาเปิด multi สัก 3-4 multi แล้วกันแล้วดู ได้ตัวอะไรก็คงจะพักกับผมนะผมอยากจะเก็บเพชรไว้เอาตัวที่เทพๆในกาชาต่อๆไปมากกว่าไอ้เพชรพวกนี้นี่เก็บจากเนื้อเรื่องจากการเล่นล้วนๆเลยนะ ผมแทบไม่ได้ ไปอะไรกับอะไรเลยเล่นอย่างเดียวแล้วก็ได้มาอะไรอย่างนี้ จั่วไปตอนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันเรามาเปิดกาชาก่อน <laughs> นะเอามาฮันจี let's go ได้ฮันจีก็ดีพอจะรู้มันเทพยังไง โอ้มีคาซามา let's go baby มีคาซามานี่ confirm 4ดาวไทยดาว แต่เป็น4ดาวอะไร เจ๊เปิดมาก็ได้หน่วยสำรวจได้แล้ว <laughs> ทีมรีวาย เอเลนทำความสะอาด ตกใจหมดเลยว่าตัวเทพ แมน
兵士には引けない状況がある。
อู้ไลน่า ไลน่าทองอ่ะ ไม่เป็นตัว support ป่ะ เหมือนมันจะเล่นไม่ได้ไลน่าทองนี่เป็นตัว support เก่งป่าวะโอ้ เพราะว่าผมยังขาด support เก่งๆเยอะเลยนะผมมีแต่ตัว support แทบไม่มี โอ้ไลเนอร์ support เนาะ หรือเปล่า เอ๊ะหรือไม่ใช่ support วะไม่แน่ใจ ผมไปลองดูในข้อมูลแบบไอไลเนอร์เป็น support จะเป็น support ที่เพิ่ม defense 289แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็นถ้าเลือดต่ำกว่า 50%ก็เพิ่ม defense ก็คือเป็น support สายถึกครับผมนะ ซึ่งทีมผมไม่เล่นสายถึกเลย มีแต่ damage <laughs> เล่นสาย damage มาล้วนเลยแต่ก็ดีได้ support ที่ค่อนข้างจะโอเคอยู่ผมนะ support สายเอสพอจะใช้อาจจะใช้ เพราะว่าทีมผมมีข้อเสียคือเปราะครับผมนะ ถ้าเจอพวกตีแรงตายก่อน <laughs> เอามาตีสอง let's go มีกระสามาแยะ คนอื่นไม่มาบ้างไหมอู้อามินรีวาย เคยออกมาครบ4คนรอบหนึ่ง <laughs> อู้เปลี่ยนร่างครับผมนะ ถ้าเปลี่ยนร่างนี่ confirm อะไร น่าจะ confirm background มั้งอู้ต่อยด้วยอู้ น่าจะ confirm ข้างหลังมีสี ถ้าผมจำไม่ผิด แต่จะเป็นอะไร rate ค่อนข้างดีนะ เปิดมานี่มีสิทธิ์ได้4ดาว2รอบแล้ว
揃いも揃って
รีไบ
面白い面しやがって。
ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ อาจจะไม่ใช่ background สีทอง แต่ว่า damage ก็โอเค ถ้าใครหารีไว background สีทองไม่ได้รีไวตัวนั้นก็เก่งอยู่ กุนตาตาพร yes ตัวที่อยากได้มาแล้วผมนะ เพิ่ม damage ใจทำให้ตัวผมนี่แม่งแรงขึ้น ดีมากดีมาก มันจะแรงขึ้นไปอีกครับผมนะ กุนตา skill เพิ่ม damage let's go โอเค2 multi ก็ได้ตัวที่ผมต้องการแล้วอันหนึ่งอ่ะ จะว่าไปเพชรตัวละ 9,000 แล้ววะเก็บมาตั้งนานจะหมดอะไรเงี้ย ขออีกสัก multi หนึ่งก็แล้วกัน <laughs> จริงอยากเก็บไว้เยอะๆเผื่อมี ผมคิดนะว่าในอนาคตแม่งจะมีเอเลนที่เปลี่ยนร่างไททันได้มาเป็นกาชาเว้ย ผมเก็บเงินเพื่อการนั้นอยู่ เลยไม่กล้าใช้หมดผลาญหมดในครั้งเดียวผมเนี่ย เพราะว่าในอนาคตแม่งต้องมีกาชาเอเลนเปลี่ยนร่างได้ และเมื่อมันมาแม่งจะต้อง OP โคตรๆแน่นอน อาจจะเก่งกว่ารีวายนะตอนนี้ คิดว่าน่าเก่งกว่ารีวายนะตอนนี้ด้วย ดังนั้นผมพยายามจะไม่เปิดมากผมนะจะเอาแค่อันนึงแล้วกัน แค่ครั้งหนึ่งอยากได้ฮันจีเหมือนกันไม่ใช่อะไร เบตาก็โอเค แต่ว่าไม่น่าจะได้แล้วผมนะรีวายไอ้พี่ไอเอเลนแม่งมาคนเดียวแล้ว คนอื่นแม่งอู้แล้วแหนเงยตัวไม่อยากเปิดเยอะ เก็บมาตั้งนานนี่
この身の全てを王に
ไม่มีอะไรเลยผมในชั่นรอบนี้น่าจะเกลือรับประทาน เกมนี้ผมก็ยังเล่นเรื่อยๆผมนะ ที่ผมชอบในเกมนี้อย่างหนึ่งคือมันเปิดระบบฟาร์มได้ไงส่วนใหญ่ผมก็เปิดฟาร์มไว้แล้วก็ไปหาทำงาน อ้าว
揃いも揃って
เบลโตโต
面白い面しやがって。
เบลูโตโตเบลูโตลูโต คูบา เก่งไหมเฉยๆ <laughs> เอาไปย่อยทิ้ง <laughs> แม่งเอ้ยอีกรอบนึงแล้วกันไหมรอบสุดท้ายแล้วโอ้ยเก็บมาตั้ง10,000กว่าตอนนี้จะหมดไปครึ่งหนึ่งมันไม่ได้ท่านผมต้องเก็บไว้ใช้ยังทำอย่างอื่นมั่ง อ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วเพ่นแล้วครั้งสุดท้ายจบ4มันตีพอเคยฮันจีมึงออกยากจังวะผมไม่ใช้หมดแล้วเว้ยรอนอื่นฟักมี งั้นไม่เป็นไรฮันจีช่างมัน แต่ตอนนี้ข้อมูลฮันจีเอานี่ไงฮันจีมาแล้ว <laughs> ข้อมูลฮันจีความสามารถที่แท้จริงของเธอยังไม่มีออกมาเพราะคนเธอเพิ่งเป็นตัวใหม่อาจจะเก่งที่สุดก็ได้นะ ผมรอดูอีกทีกาชาเพิ่งมาหาข้อมูลดูไม่ค่อยได้เท่าไหร่เหมือนกัน ชีตคาดีด
この身の全てを王に捧げる。
ตัว support นะผมเนี่ย
駆逐してやる。
แม่งเอ้ยเปิดมา4 multi ได้ตัวใหม่แค่ตัวเดียวป่ะกุนเตอร์ ซึ่งก็เป็นตัวที่อยากได้อยู่เอามาปั๊บได้แหละก็จริงแต่แบบแหมจะไม่ได้ตัวอื่นมั้งเหรอ พอไหมหรือจะเอาอีกอันหนึ่งกูเริ่มเสพติดแล้วเนี่ยบักฮาน รู้เลยไหมเอาอีกอันหนึ่งเอ้า พอแล้วนะครั้งสุดท้ายแล้วนะครั้งสุดท้ายจริงนะวะนะ แม่งไอ้กูเกลือโอเคพอเลิก ไม่น่าเอาวันนี้เลยแม่งเอ้ยกูเปลืองตังค์ชิบหายเลยแม่งรู้น่าจะหยุดน่าหยุดพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวผมจะหมดตูนจริง แม่งเอ้ย5 ทีเปิดทำไมเนี่ยกาชาแม่งอย่างเกลือ ทุกท่านก็ระวังไว้ผมนะระวังความเกลือแบบนี้เอาไว้ แม่งเอ้ยพอเลิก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 เหลือเท่าไหร่5,000แล้วพอเลิกโอเค เฮ้ย ก็เดี๋ยวจะให้ดูทีมของผมตอนนี้ครับผมนะที่ผมเล่นมาตอนนี้ผมก็โอ้แล้วก็พวกนี้ บ้านช่องอะไรที่แลดูหรูขึ้นเนาะมันต้องปรับนะเพราะว่าโบนัสบ้านช่องมันเยอะผมนะเราทำให้มันดีๆเข้าไว้ มันจะได้โบนัสได้ของได้อะไรเยอะ ทีมของผมตอนนี้จะเป็นแบบนี้ครับผมนะหลีไบฮิสตอเรียแล้วก็แอนนี่ใหม่ที่ได้มาเย่แอนนี่นี่ก็คือก็ยังแรงครับผมนะตีหมู่ตีอะไรแล้วก็มี buff อะไรด้วยส่วนรีวายนี่ตีแรงที่สุดในเกม ฮิสตอเรียคอยเป็นตัว heal ครับผมนะเวลาที่เลือดน้อยๆอะไรก็กด heal ได้แต่ก็โอเคผมนั่นคือการเปิดกาชาใหม่กาชาทีมสำรวจผมนะได้แค่กุนเทอร์ สาวๆไม่ได้เลยเซ็งเป็ดครับผมนะใครสนใจก็ลองดูแล้วกันแต่อย่าเปิดเยอะเอาตัวเทพๆน่าจะดี <laughs> ไม่แน่ใจมีแค่ฮันจีที่ผมไม่แน่ใจมันจะเทพขนาดไหนเพราะตัว support double แบบนี้มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มันต้องมาลองก่อนที่จะรู้ว่าเทพไหม <laughs> หรือใครที่หลงรักหรือว่า ชอบในตัวฮันจิจะเปิดก็แล้วแต่ผมนะ <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้หรืออะไรก็แชร์แล้วก็เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานให้ผมนะถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปเกมนี้ก็ลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีครับ goodbye หน่อย good night.